สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลเวลส์พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง คอนนา คิวเอ็น จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมเดอะนิวเซนต์ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนเดอะนิวเซนต์เป็นฝ่ายต่อราคาที่ 1 ลูกครึ่ง-5ครับ ลงเตะกันที่สนามเอซิตี้สเตเดียมเวลา 3 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านคอนนาคีโนแมนนะครับกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มที่สุดของฤดูกาลเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะฟลินต์ชาวยูไนเต็ดมา2-0 จุดเด่นคือเกมรุกที่ดุดันยิงไปถึง 17 ประตูจาก 6 นัดหลังสุด เฉลี่ยเกือบ 3 ลูกต่อนัดครับ เกมนี้พวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อไล่บี้จ่าฝูง ส่วนทางฝั่งเดอะนิวเซนต์จ่าฝูงตลอดกาลของลีกเวลยังคงรักษามาตรฐานความโหด เกมล่าสุดบุกชนะไบรตันเฟอร์รี่มา2-0นะครับโดยได้จอร์แดนวิลเลียมเหมา 2 ประตูสถิติที่น่ากลัวคือ 6 นัดหลังพวกเขายิงรัวคู่แข่งไปถึง 21 ลูกครับและเสียประตูยากมากครับเสียเพียง 5 ลูกจาก 21 ลูกนั้นสถิติการพบกันถือว่าเป็นฝันร้ายของคอนนัสคีนะครับเพราะว่าเดอะนิวเซนต์ชนะ 100% ในการพบกันในช่วงหลังครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมใหญ่ของลีกแม้คอนนัสคีจะอยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุดและมีเกมรุกที่ร้อนแรงจนน่าจะเจาะตะข่ายทีมเยือนได้แต่เมื่อต้องเจอกับเดอะนิวเซนต์ที่มีความเก๋าเกมและสถิติที่คมมิด มักจะเป็นงานยากเสมอครับแต่ด้วยความที่ผลงานยังดีทำให้น่าจะสู้กับทีมเยือนได้อย่างไม่เป็นรองนักและเต็มที่น่าจะแพ้ไปแบบหวุดหวิดครับ เกมนี้จะให้บอลลองครับเห็นควรเลือกเชียร์คอนนาคิวเอ็นเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ